สวัสดีค่ะ ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ ยินดีต้อนรับค่ะ
I'm too near to make it clear, emotional suicide.
ยุทธศาสตร์ในการทำงานแล้วก็แผนการดำเนินงานของศูนย์สารสนเทศในปี 51 เนี้ยเราก็พยายามทำให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่าเราก็ได้พยายามแบ่งยุทธศาสตร์ออกเป็น 5 ส่วนงานด้วยกันนะคะโดยส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องของแผนงานประชาสัมพันธ์เชิงรุกนะคะการทำงานประชาสัมพันธ์เชิงรุกนั่นก็คือการที่เราพยายามบริการนะคะประชาคมของมศวให้ได้รับข่าวสารข้อมูลอย่างฉับไว และก็ทันเหตุการณ์นะคะส่วนยุทธศาสตร์ในด้านที่2นั่นก็คือการสร้างอัตลักษณ์ให้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะหรือมศวของเราการสร้างอัตลักษณ์เนี่ยทางศูนย์สารสนเทศก็มีบทบาทในการที่จะทำสื่อต่างๆออกมาเพื่อที่จะให้ประชาคมเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้ภูมิใจถึงความเป็นมศวนะคะในส่วนที่3ก็คือยุทธศาสตร์ของการ สร้างภาพลักษณ์ให้กับมศวตรงนี้จะต่างกันกับการสร้างอัตลักษณ์นะคะการสร้างภาพลักษณ์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจอีกงานหนึ่งของศูนย์สารสนเทศคือการที่จะทำให้งานด้านประชาสัมพันธ์แล้วก็งานของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปสู่ระดับมาตรฐานแล้วก็เป็นสากลนะคะออกไปสู่ด้านภายนอกส่วนงานด้านที่4เป็นงานที่ เราพยายามที่จะทำให้ศูนย์สารสนเทศของเราเนี่ยเป็นฐานข้อมูลให้กับหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัย ได้มาใช้บริการนะคะเราพยายามที่จะทำฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในด้านของภาพในด้านของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าในเรื่องของข้อมูลที่เป็นในเชิงสื่อต่างๆเพื่อที่จะทำให้หน่วยงานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยได้มาใช้บริการนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนั่นก็คงจะเป็นเรื่องของการ สร้างยุทธศาสตร์ในการสร้างเครือข่ายพันธมิตร นะคะงานประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างโดดเดี่ยวเราไม่สามารถที่จะ ทำงานได้เลยถ้าเกิดไม่มี พันธมิตรแล้วก็ ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่มาช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันให้งานนั้น ของมหาวิทยาลัยนั้นเป็นไปด้วยดีดังนั้น หน้าที่อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือการสร้างเครือข่ายพันธมิตรนะคะตรงนี้ก็คือเป็นยุทธศาสตร์ที่เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้ในปี 51 การบริการของศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้แบ่งส่วนงานออกเป็นด้านต่างๆดังนี้นะคะในด้านแรกก็คือการให้บริการเกี่ยวกับงานสื่อสิ่งพิมพ์นะคะเราได้มีการพัฒนาสื่อสิ่งพิมพ์ใหม่ๆให้กับมหาวิทยาลัยนะคะอย่างเช่น ในฉบับแรกเนี่ยเราเรียกว่า SWU Weekly นะคะซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัยของเรา ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของมศวบอกเล่า 90 นะคะซึ่งเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการข้อมูลข่าวสารนะคะของประชาคมของมศวนะคะส่วนที่ 3 เป็นการให้บริการไปถึงชุมชน เราเรียกว่ามศวชุมชนนะคะแล้วก็ในส่วนที่ 4 ก็คือมศวโลกทัศน์นะคะเป็นหนังสือที่จะนำเสนอไปในทั่วประเทศให้กับโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศนะคะแล้วในส่วนที่จะตามมาซึ่งก็สำคัญแล้วก็แสดงให้เห็นถึงพลังขับเคลื่อนของ ทีมบริหารแล้วก็ทุกๆฝ่ายนะคะในเรื่องของแผนงานของมหาวิทยาลัยนั่นก็คือมศวพลวัฒน์นะคะตรงนี้เป็นเรื่องของงานสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะ ในส่วนที่2นะคะซึ่งเป็นงานสำคัญซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2550 นะคะซึ่งเป็นงานที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกับสำนักสื่อ เทคโนโลยีการศึกษานะคะเราได้ร่วมกันทำSWU Channel ขึ้นมาซึ่งเป็นรายการโทรทัศน์รายการแรกของมหาวิทยาลัยเลยนะคะซึ่งเป็นรายการที่ได้บอกข้อมูลข่าวสารให้กับนิสิต นะคะแล้วก็คณาจารย์ตลอดจนประชาคมทุกๆคนนะคะในมศวของเรานะคะงานส่วนที่ 3 ที่สำคัญแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ก็คือเรื่องของงานสื่อวิทยุนะคะเรากำลังจะมีเรื่องของ SWU Wave ซึ่งเป็น เรื่องของเสียงตามสายนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นทั้งที่ประสานมิตรและก็องครักษ์ในเร็วๆนี้นะคะในงานส่วนที่ 4 ก็คือเรื่องของการพัฒนาข้อมูลทางด้าน IT ในงานทางด้านนี้เราก็ได้พยายามที่จะร่วมมือกับสำนักคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยนะคะได้กำลังพัฒนาเรื่องของภาพลักษณ์ของเว็บไซต์เรื่องของเนื้อหาให้มีความทันสมัยแล้วก็ไปในสู่ในระดับสากลนะคะ ส่วนงานด้านที่ 5 เป็นงานด้านการจัดทำฐานข้อมูลนะคะ ดังเช่นที่ได้เรียนไปแล้วในเรื่องของยุทธศาสตร์ว่า งานที่เป็นหัวใจสำคัญอีกงานหนึ่งของศูนย์สารสนเทศก็คือเรื่องของงานฐานข้อมูลเราก็เลยได้พยายามที่จะจัดทำฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็นด้านภาพนะคะหรือไม่ก็เป็นด้านของข้อมูลข่าวสารที่จะเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยทุกๆส่วนทุกๆด้านเก็บไว้อย่างเป็นระบบนะคะเพื่อที่จะได้บริการให้กับทุกหน่วยงานได้ มาใช้นะคะ แล้วก็งานด้านที่ 6 คืองานของการจัดทำสื่อพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับแนะนำหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เรื่องของ สื่อใหม่ๆนะคะที่เราพยายามพัฒนาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของทุกๆหน่วยงานนะคะอาทิเช่นงานวันพระราชทานปริญญาบัตร งานครบรอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็งานวันสมเด็จพระเทพนะคะเราก็พยายามที่จะจัดทำ ออกมาในรูปของวารสารนะคะฉบับพิเศษเพื่อให้เข้ากับงานในโอกาสต่างๆเหล่านั้นนะคะส่วนงานด้านอื่นๆนะคะของ ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งที่สำคัญก็คือกิจกรรมพิเศษที่จะเกิดขึ้น เราก็ สามารถที่จะจัดทำเรื่องของการงานแถลงข่าวแล้วก็การออกไปเยี่ยมชมนะคะหน่วยงานต่างๆภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อที่จะ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของเราที่ว่าเราพยายามที่จะสร้างพันธมิตรนะคะให้เกิดขึ้นกับทั้งภายในและภายนอกของมหาวิทยาลัย นอกจากงานในส่วนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะศูนย์สารสนเทศก็ยังได้มีการพัฒนางาน บริการที่มีอยู่เดิมนะคะให้ดียิ่งขึ้นนั่นก็คือเรื่องของ call center นะคะแล้วเราก็ยังมีการบริการเรื่องของป้ายไฟวิ่ง แล้วก็ในขณะนี้ที่เราพยายามที่จะทำการบริการให้กับทุกๆท่านในเพื่อสอดคล้องกับยุทธศาสตร์เรื่องของภาพลักษณ์เราก็มีเรื่องของงานบริการด้านการออกแบบสื่อต่างๆให้กับหลายๆหน่วยงานด้วยนะคะ สำหรับที่ทำการของศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์นะคะมีด้วยกัน3แห่งด้วยกันคือ 1 ที่ชั้น 1 ของอาคารประสานมิตรนะคะหรืออาคาร 3 ซึ่งจะเป็นสถานที่ให้บริการด้านการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะแล้วก็ เรื่องของฐานข้อมูลต่างๆในแห่งที่ 2 คือที่ศูนย์อำนวยการมศวองครักษ์นะคะที่จะให้บริการเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลต่างๆของทางมศวองครักษ์นะคะและในส่วนที่3นะคะซึ่งเพิ่งจะเปิดทำการนะคะก็คือที่อาคารศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าทางถนนสุขุมวิทนะคะซึ่งเราเรียกกันว่า PRswu นะคะและที่เรียกว่าอาคาร PRswu นะคะเพราะว่า มีความหมายนะคะทุกตัวอักษรของคำว่า PRSWU นั้นมีความหมายคำว่า P คือ personality ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นักประชาสัมพันธ์ทุกคนต้องมีนั่นคือบุคลิกภาพที่ดีนะคะส่วนคำว่า R คือ relationship คือการมีปฏิสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลอื่นๆนะคะส่วนคำว่า S นั่นคือหมายถึง smart ซึ่งเป็นการที่เราจะต้องมีความฉลาดในการทำงานนะคะส่วน W หรือ W นั้นก็คือเรื่องของ work นักประชาสัมพันธ์ทุกคนจะต้องทำงานอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็คุ้มค่าให้กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ U คือคำว่า unity คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งเป็น ยุทธศาสตร์ที่เราได้สร้างขึ้นคือเราจะพยายามที่จะสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้กับทุกๆคนในมศวค่ะ
am, and I don't wanna cause you pain. Here I am.